โตเกียว
เฮ้ย อย่าเปิดนะ
ไอ้ที่รักเธอเลยอะ ตืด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  มาเจอเพื่อนคนเก่านะครับ เดี๋ยว เขาหนีเข้าไปเนี่ย ดูหน้าเขานะครับ วิ่งไล่จับกับหนู
เฮ้ย เดี๋ยวเปิดกัน เปิดกัน ผมอยากไปฟรีรันนิ่งแต่ไม่มีกล่อง
โอ๊ย เปิดไม่ได้ โคตรเหนื่อย บรรยากาศ นี่ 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 เอ้ย โห ดูคนเห็น ดูคนเห็นหน้าเขาแล้ว
อย่าลงคลิป
เอ้ย ปุกแก๊ส 191 เราได้ยินไวคอไร ไปดู โคตรเหนื่อยเลย เฮ้ย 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 เอ้ย ผมนอนหลับอยู่ ผมนอนอยู่ แม่ผมจะมาไหมวะเนี่ย โอ้ พ่อไปไหนอะ พ่อไปไหนอะ